สวัสดีค่ะ พบกับช่องนับดาวโตโยต้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ ด้านหลังของเราเลยเป็นกระบะรีโวมากับรีโวเราก็มาพร้อมแคมเปญสุดพิเศษเลยนะคะ ก็คือแคมเปญ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ดสิบสอง งวดใช้กับรุ่นไหนได้บ้าง หนึ่ง Revo สองจุดสี่ ตัว Mid Prerunner นะคะ สอง Revo สองจุดสี่ ตัว High Prerunner นะคะขับ สอง เท่านั้นขับ สี่ ไม่เข้ารวม แล้วก็ใช้เฉพาะยกสูงเท่านั้นนะคะ ราคา Revo สองจุดสี่ Mid อยู่ที่เกียร์ธรรมดาอยู่ที่ เก้าแสน กับอีก หกพัน นะคะ แล้วก็ Revo เกียร์ออโต้ตัวนี้ที่เอามาให้ดูนะคะ ก็คือ เก้าแสนห้าหมื่นหกพัน สีขาวลดลง เจ็ดพัน นะคะ ตัวนี้วันนี้เอามาให้ดูเป็นตัว Revo นะคะ ตัว Mid นะคะ แคมเปญ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ดสิบสอง งวด เขาบอกไว้เลยว่าไม่บวกราคาตัวรถนะคะ แล้วก็ฟรีประกันภัยแล้วก็ของแถมครบครันพร้อมใช้งานนะคะ นี่เลยมาหล่อๆเลยแคมเปญที่มาเสนอนะคะ ส่วนลูกค้านะคะที่ต้องการดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หกสิบ งวดในรุ่นของ Revo ตัว Mid แล้วก็ตัว High เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้นะคะเอามาให้ลูกค้าดูเป็นตัว Revo สองจุดสี่ ตัว Mid สีขาว ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัว Revo ตัว Mid สีขาวของนี้ของเราตัวนี้นะคะ จะเป็นสีขาว Super White นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นกลางไม่ใช่ตัวเริ่มต้นไม่ใช่ตัวท็อปแจ้งไว้ก่อนนะคะ แต่อุปกรณ์ครบครันพร้อมใช้งานนะคะ ไม่น้อยหน้าใครเลยทีเดียวนะคะ ด้วยด้านหน้านะคะ เป็นหน้ามินิล็อกโคมาแล้วนะคะ และในส่วนของความปลอดภัยของรุ่นนี้ก็คือเซ็นเซอร์หน้าสองนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยสี่ แล้วก็มีกล้องถอยให้อีกพร้อมเส้นกะระยะนะคะ ดาวก็เลยนำเสนอให้ลูกค้าเพราะว่าคุ้มค่าต่อการใช้งานในเรื่องของกระบะรีโวเลยนะคะ เพราะว่า confirm ได้ว่าดาวก็ซื้อใช้มาแล้วหนึ่งคันนะคะ แต่ตอนนั้นยังไม่ปรับราคานะ ตอนนี้ปรับราคามาแล้วนะคะ ใช้กับแคมเปญดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าคุ้มค่ะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ เอาโปรมาให้นะคะ สาม เดือนข้างหน้านะคะ จะปีใหม่แล้วนะคะ เป็นโปรนี้คือคือสุดคุ้มมาก่อนปีใหม่เลยนะคะ สนใจโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ สามารถโทรสอบถามดาวตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ให้จริงได้จริงนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ รับไปเสนอราคาดาวได้ตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ วันนี้นะคะ โปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ส่งต่อให้ลูกค้านะคะ ได้รับแคมเปญดีๆกันนะคะ เห็นแล้วอย่าลืมกิ้งก้างมีโครงการจะซื้อรถนะคะ ฝากโครงการดอกเบี้ยนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ วันนี้ลากันแค่นี้ไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกด subscribe รับโปรแคมเปญดีๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ